ดวงชะตาคนที่เกิดในปีระกานะครับประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้ ถือว่าดวงชะตาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับมักจะฝันแม่นคุณจำไว้เลยคนเกิดปีระกาในเดือนมิถุนายนนี้ถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ให้คุณไปซื้อเลขนั้นเลยคุณมีโอกาสที่จะมีโชคใน1เดือนนี้นะครับในดวงชะตาของคุณและจะเกิดความเป็นสิริมงคลมีความสำเร็จนะและความเป็นที่สุดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภความอัศจรรย์นะครับเกี่ยวข้องกับการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาถ้าใครบูชาพญานาคอยู่นะครับพญานาคก็จะออกมาประทานพรให้คุณประสบผลความสำเร็จนะครับอาจจะออกมาทางในด้านของความฝันก็ได้นะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยมีโชคลาภที่ดีเข้ามานะครับถือว่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะแล้วคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงนะครับอย่างที่บอกเนี่ยคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะถือว่าในเดือนนี้เนี่ยดวงคุณไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะในด้านของอาชีพการงานนะครับถือว่าคุณเนี่ยจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่ดีพร้อมอยู่ในตัวเองถือว่าเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและมีจิตใจที่บริสุทธิ์การประกอบอาชีพส่วนใหญ่จึงเกี่ยวข้องกับการสงเคราะห์และการช่วยเหลือผู้อื่นหรือผู้ตกทุกข์ได้ยากเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นเกี่ยวข้องกับพระภิกษุสงฆ์นักปราชญ์นักบวชนักศาสนานักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ครูอาจารย์พยาบาลแพทย์แผนไทยปัจจุบันนะครับรวมถึงร้านขายของวัตถุมงคลต่างๆและเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ยังหมายถึงเกี่ยวข้องกับธุรกิจระหว่างประเทศนะกับชาวต่างชาติงานด้านอวกาศแล้วก็เกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารทางวิทยาศาสตร์รวมถึงสิ่งประดิษฐ์เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกนะแล้วก็สินค้าเทคโนโลยีใหม่ๆและด้านพลังงานเนี่ยไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยล้ำยุคนะครับส่งผลในทิศทางที่ดีในการงานของคุณนะในเดือนนี้ในด้านของการเงินนะครับถือว่าคุณมีพื้นฐานด้านการเงินที่ดีตั้งแต่เด็กนะมีมรดกตกทอดหรือฐานะทางบ้านเนี่ยสุขสบายดีอยู่แล้วมีเงินทองใช้จ่ายอย่างคล่องอุดมสมบูรณ์นะครับและเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะทำให้บุญกุศลที่คุณทำเนี้ยส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีความร่ำรวยมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ทานการบริจาคเนี่ยจะทำมาอาจจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองให้คุณประสบผลความสำเร็จด้วยในด้านของการเงินนะครับส่วนในด้านของความรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จมากนักเนื่องจากคุณอยู่ในฐานะที่สังคมที่เพียบพร้อมในระดับสูงการเลือกคู่เนี่ยจึงจะต้องมองตามความเหมาะสมทางฐานะของสังคมที่เป็นอยู่นะครับจึงต้องตกอยู่ในอิทธิพลและต้องผ่านสายตาของผู้ใหญ่ของเครือญาติก่อนเสมอนะเหมือนกับถูกจอมจันทร์หรือประมาณคุมฝูงชนประมาณเนี้ย นะแบบจีนเนี่ยคุมฝูงชนนะคุณเคยเห็นไหมนะไม่ได้รักกันชอบพอกันแต่พ่อแม่ สองฝ่ายให้จับแต่งกันก็ประมาณนี้นะเคยดูหนังจีนไหมแต่คุณไม่เคยดูหนังจีนคุณก็ไปดูช่อง2 3 3มานะหนังจีนทั้งวันเลยอาจารย์ติดช่องนี้อยู่นะโอเคส่วนดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ยให้ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ไซนัสโพรงจมูกอักเสบนะครับซึ่งเกิดจากอาการแพ้อาหารแพ้อากาศแล้วก็ฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยรวมถึงในเรื่องของผดผื่นคันหรือโรคผิวหนังอักเสบด้วยนะครับแล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ยเป็นต้นนะนอกจากนั้นในสุขภาพทั่วๆไปเนี่ยของคุณเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับระวังในเรื่องของภูมิแพ้นิดนึงนะโอเคนะครับวันนี้ครบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ